ปีพุทธศักราช 2112 พระเจ้าบาเยงนอง ผู้ชนะ10ทิศกรีฑากองทัพ 500,000 เข้าประชิดกรุงอโยธยา และด้วยการสนับสนุนจากพระยาจักรีขุนนางผู้ละโมบเปิดประตูเมือง เป็นเหตุให้คนไทยพ่ายให้แก่พม่า 15 ปีหลังจากนั้น
ด้วยพระเจ้าหงสาวดี มีได้ตั้งอยู่ในคลองสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณี ประพฤติพานทุจริตคิดจะทำอันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอยุธยา กับเมืองหงสาวดีขาดกันนับแต่นี้ไปตราบเท่ากัลปาวสาน
ไม่นะหนูตัดก็ได้นี่ หนูกลัวครูหนูไม่มั่นใจ
ความว่า
ไม่ได้ยินเลยค่ะ ยังไม่ได้ยินเลยคนพูด
ฮัลโหล ฮัลโหล
เวลานี้ทางอโยธยากับกรุงศัพท์บ้านเมืองกรุงศัพท์จากการแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างพระนเรศกับพระเอกาทศรสข้าเห็นเป็นการอันควรที่เจ้าสั่งยาราให้พลกองทัพ บุกประชิดขอบเขตขันธสีมาอโยธยาอย่าให้ช้าที
ข้าแต่พระองค์ เวลานี้ท่านโหราจารย์ทำนายว่าตัวของข้ากำลังมาถึงข้าพระเจ้าค่ะ
เสียทีเจ้าเป็นเชื้อสายพระเจ้าบาเยงนองผู้ชนะสิบทิศถ้าเจ้ากลัวนักก็ไปเอาอาภรณ์สตรีมาสวมใส่ไป
ข้าแต่พระองค์ ข้าจะจัดเตรียมไพ่พลไพ่ฟ้า ออกรบกับทั้งสามเจ้าค่ะ
ดีมาก
คืนนั้นตลอดทั้งคืน พระมหาอุปราชใช้เวลาทั้งหมดไปกับการอำลาพระสนม
เสด็จพี่เพคะ เพลานี้ก็ดึกมากแล้ว พระองค์ต้องทรงถนอมพระวรกายให้พร้อมออกศึกนะเพคะ
น้องทั้งสอง คิดว่าเวลานี้ พี่รบกับพระนเรศมาตั้งหลายครั้งหลายคราแล้วแต่พี่เองก็ไม่เคยจะรบชนะเลยสักครา
ก็มิเห็นจะเป็นไรเลย อนาคตก็ไม่แน่นอน เสด็จพี่ทรงรบกับพระนเรศมาตั้งหลายครั้งหลายหน จะมิทรงรู้ทางเลยเช่นนั้นหรือ
ก็จริง แต่เห็นทีพี่คงไม่รบชนะหรอก
เสด็จพี่จะต้องกลับมาสิเพคะ
น้องทั้งสองถึงพี่จะมีนางกำนัลนับไม่ถ้วน แต่ใจพี่เองก็ไม่เคยมีศึกเลยเสียแต่มีน้องทั้งสองที่ทำให้ใจพี่เบิกบานได้ แต่เวลานี้ ศึกเข้าไปชิดเมืองพี่ต้องไปรบตามคำบัญชาของเสด็จพ่อเพราะฉะนั้นพี่จึง
แต่ถึงกระนั้นท่านพี่ก็ทรงต้องถวายพระวรกายให้พร้อมรบนะเพคะ
กรุงหงสาวดีในยุคนี้ได้ตกต่ำลงไปมาก ผู้คนต่างเริ่มสิ้นหวัง เหล่าประเทศราชต่างประกาศตัวเป็นเอกราช ทำให้สถานการณ์ดูเลวร้ายลง หลังจากอโยธยาประกาศเอกราช พระเจ้านันทบุเรงประสงค์ที่จะยึดเอกราชจากอโยธยา เพื่อให้ประเทศอื่นๆกลับมาสวามิภักดิ์
อันการศึกครั้งนี้สำคัญแก่เจ้าและกรุงหงสาวดีเป็นอย่างมาก ข้าจึงอยากจะบอกเจ้าว่า อย่าได้หูเบา อย่าได้ทำอะไรตามใจตนเอง อย่าได้ไว้ใจคนเขา อย่าได้ละเลยขนบธรรมเนียมตามในการทำศึกตามที่โบราณกล่าวไว้ และที่สำคัญอย่าได้เกียจค้านเป็นอันขาดเจ้าฟังข้า เจ้าจะไปรบอยู่แล้วนะ ส่วนในเรื่องการ ทำศึก เจ้าจงคำนึงการจัดกองทัพและการตั้งค่ายตามหลักวิชัยสงคราม และอย่าลืมบำเหน็จความดีแก่แม่ทัพในกองที่กล้าหาญ
เจ้าค่ะ ทรงไว้พระทัยหม่อมฉันเถิด
จงจำคำพ่อไซสั่งสอน จงประสิทธิ์ส่งพรพ่อให้ จงเรืองพาริศรอนอริราช จงพ่อรู้ลาภได้เผด็จเจ้าแดนสยาม
ลางร้ายของพระมหาอุปราชา พระองค์ทรงถือพระทัยขับช้างมาเรื่อยๆ และขณะนั้นบังเกิดหมอกและลมเวรัมพา พัดคลุมช้างทรงทำให้ฉัตรบนหลังช้างหักลงมา พระมหาอุปราชาจึงตรัสให้โหรมาทำนาย
ท่านโหร ช่วยบอกข้าทีสิว่าลมเวลัมพาเมื่อสักครู่นี้หมายถึงสิ่งใด ข้าขอพิจารณาก่อน OXOX 1234 ลางร้ายแน่ๆ ถ้าถูกความจริงไปแล้วก็ถึงคาดก่อนวัยอันควร บอกข้าทีเถิดข้ากลุ้มใจเหลือเกินข้ากระวนกระวายมากช่วยบอกได้ไหมว่าเมื่อกี้หมายถึงสิ่งใด เหตุการณ์เมื่อครู่ลมเวลัมพาที่เกิดยามเย็นเช่นนี้ แสดงถึงเหตุมงคล ซึ่งหมายถึง พระองค์จะมีชัยเหนือพระนเรศพระเจ้าค่ะ
แม้โหรจะทูลว่าเป็นเหตุสิริมงคล แต่จริงแล้วพระองค์ทรงเข้าพระทัยดีว่าโหรนั้นทูลเท็จเพื่อรักษาชีวิตของตนเอง จึงทรงรำพึงถึงพระบิดา